จะไม่ได้ ไม่ได้
ได้
อะไรอ่ะ ก็เรียน ในเรื่องของตา ด้านซ้ายเนี่ยจะมองเห็นภาพครึ่งเดียว ก็ภาพครึ่งเดียวแล้วก็ในเรื่องของครับผม ในเรื่องของ ความจำอะไรต่างๆเนี่ยจะเก็บที่ฝังแน่น จะ ครับจะผ่าได้ไหม หรืออะไร ครับ ความจำอะไรตัวนี้คือจำได้แต่มันจะมีแบบว่าเลือนๆหน่อย อาจจะช้านิดนึง
แล้วผ่านี่ผ่าแน่นอน
ก็ผมคิดว่า คือถ้าทุกอย่างคือเรื่องของสมองทุกอย่างถ้าเกิดความจำแรงกล้ามเนื้อแข็ง
ไม่ผ่านอย่างนี้ เพราะว่าฉันโทรไปหา
แล้วมีแผนจะส่งเขา
แฟนจะส่ง
แต่ว่าต้องให้ทางหน่วย
ครับ ทางนายแพทย์ฉกเขาประสานมาทาง หมอ ว่าทีนี้คือจะประสานเรื่องการส่งเรื่องของหมอบ้าง ต้องยาต้มยาแล้วค่อยพูดคุย ร่างกายแล้วก็พูดคุยอะไร ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ว่า คนนี้ที่มันจะเป็นไป
ตอนนี้เอ็กซเรย์แล้ว
เอ็กก็ยัง เอ็กก็ยังเนาะ
ไปได้
อะไรอ่ะ
เพื่อนเข้าอยู่อ๋อแล้วเพื่อนไม่ลงมา
เพื่อนออกไป
อ๋อคนที่มองเข้าเลยไหม
น้องอาร์เป็นไงบ้าง
แล้วก็